คือวัดดีจัง
หยอดเชื้อเห็ดนางฟ้า
คือบ่
หรือเห็ดอะไรเนี่ย
เห็ดขาวครับ
เห็ดขอนขาวนะครับขั้นตอนแรกนะครับ
เอาอัดคลิปอะไรดิ
ผมขั้นตอนแรกก็จะเป็นการ
ฆ่าเชื้อก่อน
ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์นะครับผม
70%
แอลกอฮอล์ 70% นะครับ
ตามใจชอบใช่ไหม
ตามใจชอบครับเอาให้ชุ่มๆเลยก็ได้นะครับผม ครับผม
<laughs>
หลังจากนั้นก็
ครับ
เราจะมาฉีดที่ขวด
อันนี้คือขวดอะไรครับ
อันนี้คือขวด เชื้อเห็ดนะครับที่ ใช้อาหารด้วยเม็ดข้าวฟ่างเพื่อที่จะมาต่อลงขี้เลื่อยครับผม
ขวดละกี่บาทครับ
ขวดละ15 บาทครับ
ขวดละ 15 บาทเห็ดขอนขาวนะครับ แล้วก็ เอามาเทลง
เทลงครับผม มันจะเทยากนิดนึงครับ อันนี้เชื้อมันเหนียวแล้ว
ประมาณค่ะตั้งไหนประมาณ
เดี๋ยว
ประมาณ1ช้อนชาครับผม
1 ช้อนชาก็คือเต็มพอดีเนาะ
ครับผมก็เต็มครับ เต็มพอดีเราก็ปิด
คือเสร็จ ใส่ แอลกอฮอล์1 ครั้งต่อ1แรกมันบอก
ใช่ครับ
1 ขวดได้กี่ เอียงก่อนละฮะ
ประมาณ30 ก้อนครับ
เขาเอื้นว่าหยัง 1 ขวดนี่ เม็ดข้าวฟ่าง1
ครับผม
ขวดนี่เชื้อเห็ด1 ขวดได้ก้อนเห็ด30
หยอด
ก้อน
30ก้อนถึง50ก้อน
ถึง 50ปริมาณที่พอเหมาะ
ครับผม ประมาณที่พอเหมาะในการใส่ก็ประมาณ1ช้อนชาครับผม ก็คือเราเทลงไปเลย ปึ๊บ เนี่ยครับผมประมาณนี้เราก็ปิดครับผมถ้าหมดแรกเราก็ปิดไว้
ครับ
ปิดฝามันไว้สำลีนี่คือ เราพยายามอย่าจับตรงที่สำลีลงไปในคอขวดนะครับเราจับแบบนี้ อันนี้คือแน่นๆเลย นะครับผมปิดแล้วเราก็วางไว้ ยก แหลกที่เสร็จแล้ว เอามาเรียง
แล้วก็เข้าโรงบ่ม
ครับผมเข้าโรงบ่ม
เสร็จสิ้น
ตัวนั้น
เห็ดขอนขาวประมาณเดือนหนึ่งเนาะ ขอนขาวประมาณ 1เดือน
เห็ดขอนขาวนี่จะอยู่ที่อุณหภูมิครับบางทีไม่ถึง30วัน ครับผม
ดูที่เชื้อ
อยู่ที่เชื้อครับ ถ้าอากาศร้อนนะครับจะประมาณ25วัน ครับผม25วันก็จะ ถึง ก้นก้อนละ จะเต็มละพร้อมเปิดแล้วครับ
นี่สูตรนี้นี่มีเฉพาะที่
โค้งคำนับฟาร์มครับ
โค้งคำนับฟาร์มนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูโรงเรือนบ่มนะครับ ว่า มีลักษณะยังไง